ค่ะไปดูในส่วนของการดูแลเรื่องน้ำกันบ้างนะคะ ทางด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ ประกาศแจ้งเตือนช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ ให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ แนะนำและก็มีวิธีการรณรงค์ประหยัดน้ำมั่นใจสถานการณ์เอลนีโญไม่กระทบจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตามประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้แจ้งเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งได้ติดตามสภาพอากาศพบว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนของประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงของวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 กันยายน 2566มีพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือกีดขวางทางน้ำลอกท่อระบายน้ำและการบูรณาการความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีทั้งนี้สามารถติดตามสถานการณ์สภาพอากาศฝนพายุได้ง่ายๆทุกเวลาด้วยแอปพลิเคชัน Thai Water ได้ทุกพื้นที่ ขณะที่นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตแต่ละปีมีประชากรและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วได้เสนอแนะผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวถึงวิธีการรณรงค์ประหยัดน้ำด้วยการติดมิเตอร์ที่ฝักบัวหวังลดปริมาณน้ำซึ่งวิธีนี้ได้ผลแล้วในต่างประเทศพร้อมมั่นใจสถานการณ์เอลนีโญไม่กระทบกับจังหวัดภูเก็ตค่ะไปฟังเสียงท่านกันค่ะ
ผู้ประกอบการโดยเฉพาะในส่วนของโรงแรมนะครับ ถ้าท่านไปติดมิเตอร์ในเรื่องของที่ให้เชื่อมโยงกับตอนที่กับฝักบัวน้ำที่มันจะน้ำจะออกมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเลขให้รู้เลยนะครับว่านักท่องเที่ยวแต่ละท่านนะครับ หรือแม้ตัวเราเองที่คนชาวภูเก็ตเนี่ยที่จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการที่เราอาบน้ำตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติทางมิเตอร์มันขึ้นมา ไปเรื่อยๆนะครับว่าเราใช้น้ำไปกี่ลิตรแล้วในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่คอยเตือนสติเราให้เรารู้ว่าเอ๊ะเราใช้น้ำมากไปไหมเราควรที่จะเร่งในเรื่องของการอาบน้ำให้เร็วขึ้นหรืออะไรตรงนั้นเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำได้ณขณะนี้ปริมาณน้ำที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ยังถือว่ามีปริมาณน้ำมากในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีฝนชุกลงมาที่จังหวัดภูเก็ตเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่จะเติมเต็มปริมาณน้ำให้จังหวัดภูเก็ตประเมินสถานการณ์แล้วในฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้ถ้าเราร่วมกันในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการประหยัดน้ำอย่างจริงจังด้วยตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในเรื่องของเอลนีโญจะไม่กระทบกับจังหวัดภูเก็ตครับ